น่ากินมากนี่ก็พริกอีกพริกเยอะมากเลยเนี่ยยังมีน้ำออกมานิดๆเลยแต่ว่าโอเคผมไม่ให้หมดหรอกขี้เหนียว กลัวท่านผู้ชมจะกินหมด เอานี่ มาใส่หน่อย อยากเอาไปให้กินที่บ้าน
ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส
ประทับคุณค่า ประทับตราหัวม้าลาย
ไวๆปรุงสำเร็จ
เอาละครับท่านผู้ชมอันนี้ ชอบกินเนื้อ โอเคนะเนื้อย่างจิ้มแจ่วเนื้อวัวเนี่ยก็เลยอยากจะมาทำเนื้อย่างจิ้มแจ่วให้ท่านผู้ชมดูแต่ว่าไปไปมามาเผื่อว่าท่านผู้ชม ไม่ชอบเนื้อผมก็เลยเอาอกเป็ดมาอกเป็ดเนี่ยซื้อเป็ดมาทั้งตัวก็ได้แล้วก็เอามาหมัก สิ่งที่หมักเนี่ยคือรากผักชีกระเทียมพริกไทยก็คือสามเกลอเนี่ยนะครับเอามาตำแล้วท่านผู้ชมก็เอาน้ำปลานะครับทิพรสเนี่ยใส่เข้าไปในนี้ไม่ต้องเยอะนะท่านผู้ชมเยอะเดี๋ยวเป็ดเค็มอันเนี้ยสำหรับเอาไปหมักท่านผู้ชมก็ละเลงมันซะก่อน แล้วเสร็จแล้วท่านผู้ชมเอาเป็ดมานะครับ แล้วความจริงแล้วเนี่ยท่านผู้ชมสามารถทิ้งมันไว้ในตู้เย็นได้ค้างคืนก็ได้นะครับแต่ถ้าค้างคืนใส่ <laughs> น้ำปลาน้อยหน่อยนะครับแต่ว่านี่ผมจะทิ้งไว้ราวๆ 15-20 นาทีนะครับนี่ผมพักไว้นะครับ ระหว่างที่เขาหมักอยู่เราก็มาทำแจ่วมะเขือเทศทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเผาหมดนะครับจะใช้เครื่องปั่นก็ได้ หรือจะใช้ครก ถ้าใช้ครกเนี่ยมันจะออกมา อร่อยกว่านะเพราะว่ามันจะเป็นชิ้นๆนะครับผมก็เลยเอากระเทียมเนี่ยท่านผู้ชมตำ แล้วผมก็ไม่อยากจะตำให้มันแบบว่าให้มันละเอียดมากเกินไปผมอยากให้มันแบบว่า หยาบๆหน่อยแล้วผมก็เอาหอมมาใส่พริกขี้หนูพริกอะไรต่างๆที่เผาเนี่ย ไม่ต้องปอกเปลือกแต่ท่านผู้ชมก็ตำ จะให้ละเอียดแค่ไหนหรือไม่ละเอียดแค่ไหนก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมมันแล้วแต่เรา นี่ก็พริกชี้ฟ้าเผา น่ากินมากนี่ก็พริกอีก พริกเยอะมากเลยหลายอย่างหลายพริก หลังจากนั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมผมขอหั่น มัน เนี่ยแต่ละลูกเนี่ยนี่เผาหมดเลยนะแล้วก็เอาเปลือกออกนะครับมันจะทำให้รสชาติเนี่ยเข้มข้นขึ้นเพราะว่าความชื้นเนี่ยมันจะระเหยออกไปแล้วก็จะมีกลิ่นลมควันที่หอมมากนะครับนี่แหละ ถึง อันนี้เอาไปเผาก่อนทำไมพวกเราชอบกินต้มโคล้งอ่ะ เพราะต้มโคล้งอ่ะมันมีกลิ่นลมควันนะได้อย่างนี้แล้วผมก็โยนไอ้นี่เข้าไปทั้งหมดเลย แล้วอย่าตำแรงเดี๋ยวกระเด็นใส่ตาท่านผู้ชมร้องไห้ไป3ชาตินะ น่ากินมากๆเลยแล้วท่านผู้ชม ก็ ไม่มีรสชาติอะไรเลยก็ต้องใส่น้ำปลาภาษาฝรั่งเนี่ยคนแบบนี้เขาเรียกว่าเมานะ MULL mulling ไม่ใช่ stir ครับ ถ้าใช้เป็นครกเนี่ยเขาเรียกว่าเมา เค็มแล้ว ผมขอใส่น้ำตาลนิดเดียวเพราะว่านี่มันอาหารอีสานอาหารอีสานไม่มีน้ำตาลแต่ว่าความจริงแล้วเรามีผลไม้คือมะเขือเทศก็เลยต้องมีความหวานนิดหนึ่งแล้วก็เอาน้ำส้มมะขามเปียกใส่เข้าไปมันต้องเค็มกับเปรี้ยวแล้วผมก็ไม่ชอบซื้อน้ำส้มมะขามเปียกสำเร็จรูปนะเพราะว่ามันเปรี้ยวเหมือนกับน้ำส้มสายชูอ่ะมันไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นเอามาคั้นเองเถอะนะ ขอชิมอีก ใช้ได้เลย แล้วก็มะนาวเนี่ยทำให้มันแหลมเนี่ยแค่นี้ครับ ได้แล้วหยาบๆอย่างเงี้ยมันดูสวยกว่าที่มันปั่นน่ะนี่คือสิ่งที่เราต้องทำพอได้แล้ว เอาเก็บใส่กระปุกแล้วใส่เข้าไปไว้ในตู้เย็นทิ้งไว้อาทิตย์หนึ่งได้นะครับท่านผู้ชมก็เอา กระทะ ย่างของหัวมะลายมานะครับใส่น้ำมันนิดเดียว ผมจะรอจนกระทั่งกระทะเนี่ยร้อนร้อนร้อนมากๆเปิดเตาอบไว้ที่180องศาถ้าที่บ้านไม่มีเตาอบใช้กระทะนี้ได้แต่ว่าต้องย่างนานหน่อยนึง เพราะฉะนั้นอย่าใช้ไฟแรงอันนี้ผมใช้ไฟแรงเลยถ้าย่างแล้วผมกินมีเดียมแรก็หมายความว่าเลือดยังซิบๆอยู่ <laughs> นะครับแดงๆอยู่เพราะฉะนั้นหรี่ไฟแล้วก็ย่างข้างเดียวราวๆสัก10นาทีไม่ถึง10นาที8นาทีแล้วก็กลับแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะออกมา โอเคเลยแต่อันเนี้ย ผมใช้ไฟแรงเลยเพราะว่าผมอยากได้เป็นเส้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 นตรงนี้นะครับควันขึ้นแล้วนะเอาฝั่งที่มีหนังลงก่อน เนี่ยครับท่านผู้ชมทิ้งไว้เลยจนกระทั่งจะเหลืองเลยเนี่ย เป็นอย่างนี้เลยครับ สวยโอเคได้แล้วก็ทอดต่อ ก็เขาเรียกว่าย่างอ่ะผมชอบเป็นบาร์บีคิวเลยนะแต่ว่ามันทำไม่ได้เข้าใจใช่ไหมเพราะว่าเราอยู่ในครัวนี้โอเคนะครับท่านผู้ชมสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องทำก็คือเอาวางตรงนี้แล้วท่านผู้ชมก็เอาไป ใส่ในเตาอบ180 15 นาที นี่ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่ามันแข็งผมจะเอานิ้วตรวจดูว่ามันสุกแค่ไหน นี่มีเดียมแรตอนนี้ท่านผู้ชมไม่สามารถที่จะสไลด์ได้นะถ้าเราเอาออกมาปั๊บแล้วหั่นเลยปั๊บสิ่งที่ออกมาก็คือเลือด ที่ซึมออกมาเป็ดของคุณก็จะแห้งแล้วก็เหนียวเคยไปกินร้านสเต็กมาสเต็กไม่ได้ร้อนนะสเต็กยังอุ่นๆอยู่เพราะว่าเขาต้องพัก นะครับเดี๋ยวเราพักก่อนแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมครับรายการของเรานี่มีคนดูเยอะ มีคนไลค์เยอะ แต่น้อย คนที่จะ follow ผมหรือติดตามหรือ subscribe ขอความกรุณาทีสิครับ subscribe ซะนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็ไลค์แล้วก็แชร์นะครับแล้วก็โซเชียลมีเดียของผมเนี่ยมี YouTube ซึ่งเป็น chefmcdang Channel แล้วก็ที่เป็น Instagram กับ Facebook Page ก็ chefmcdang เหมือนกันนะครับก่อนที่เราจะสไลด์นี่ผมก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก็คือทิพรสหัวม้าลายแล้วก็ไวๆนะครับเอานะครับท่านผู้ชมผมก็เอาอันเล็กที่สุดดีกว่านะสิ่งที่ผมต้องทำต้องเอา เกลือเนี่ย ใส่เข้าไปบนข้างบนนี้เพราะว่าเวลากินเนี่ยมันต้อง มีความเค็มๆนิดๆอย่างนี้นะครับแล้วผมขอสไลด์ก่อน ไม่มีเลือด เนี่ยยังมีน้ำออกมานิดๆเลยแต่ว่าโอเค อันนี้ ถือว่ายังใช้ได้อยู่ ผมไม่ให้หมดหรอกขี้เหนียว กลัวท่านผู้ชมจะกินหมดท่านผู้ชมจะเห็นว่าไม่มีน้ำออกมาขออนุญาตเถอะนะ เอานี่ มาใส่หน่อย อยากเอาไปให้กินที่บ้าน อร่อยมาก รสชาติดีมาก แล้วก็ให้กินกับแจ่วมะเขือเทศนี่แบบสุดยอดเลย ลองทำดูความจริงแล้วมันไม่ยากนะครับ เอากลิ้งมัน ผมใส่ไว้หลายรูเลย ไข่แดงยังไม่สุก เขาเรียกว่า sunny side up โอ้โห เยอะมากเลย ฟังนะ